ไรอ่ะ
ตังค์
ทำไม
เนี่ยเอามาไว้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตังค์ที่เขารวมเอามากันนะ
เหรอ
ที่รวมไว้อย่างนี้
รวมไว้เนี่ยเหรอ โอ้ มีเท่าไหร่แล้ว
นี่ เอาไปนับ
เอาไปนับเหรอ
เออ
ให้ฉันนับเหรอ ฮะ จะให้ฉันเหรอ
อ้าว
ฮะ
ก็เอาให้มึงเลยไง
ให้ฉันเหรอ มา เอาให้ก็มา
เดี๋ยว
วันนี้ใจดีเว้ยล่ะ อ่ะ มา โอ้ นี่ยายให้ตังค์ โอเค อีนั้นแบงค์ 20 ยายเก็บไว้ แบงค์ 20 นะยายเก็บไว้ อีนี่ให้ฉันใช่ไหม
นั่นแหละที่ ในนี้ที่กูนับมานะ
เหรอ เหรอ ให้ฉันนะ
เออ
ให้ฉันเหรอ
เอา มึงก็เอาไปสิ
เออ เอา เก็บไปแล้ว เอา
นี่ใบหวยอีกใบเนี่ย
นั่นเอาไว้ก่อน อยู่นั้นยายเก็บไว้แบงค์ 20 อะ
เอ๊ะ แล้วตังค์กูก็อยู่ในนั้นมั่งวะนะ
ฮะ
ตังค์กูว่า
อยู่ในนี้มั้งเหรอ
ลืมไปแล้ว
เออ ไม่เป็นไรอะ ใครฉันเก็บไว้นี่แน่
เออ
เออ
เก็บไว้เถอะ ใบหวยนี่ไป
เออ นั่นเก็บไว้
ใบหวยนี่ นี่เขาเหรอ
เออ เก็บไว้
นี่ได้เงินในนี่นะ
เออ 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 เงิน
นี่แหละ ได้เท่านั้นแหละ วันนี้เท่านั้นแน่นี่
เหรอ อ๋อ ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ ได้แค่นี้เหรอ
เออ
ได้แค่นี้เองเหรอ
แค่นั้นแหละ
โอ้โห เอาไปไว้ตรงไหนมั้งเปล่า
ฮะ
เอาไปซุกซ่อนไว้ตรงไหนอีกมั้งเปล่า
กูไม่เอาอะ แต่นึง
เหรอ
ถ้าเอากูจะบอก
เหรอ เออ
ไม่เอาหรอก
มีแค่นี้เอง
สักบาทสักสลึงก็ไม่เอา
เหรอ
ไม่เอา ของอย่างนี้ไม่เอา
ให้ฉันหมด
มึงเอาไปก็เอาไปสิ
เออ
นี่นะ เนี่ยใส่นี่ไว้เนี่ย เออ เนี่ย เก็บใส่นี่ไว้เนี่ย เออ เนี่ยเอาออกมานับเนี่ย เออ ยังไม่ได้ทันไปไหนเลย
เหรอ เออ <laughs> อารมณ์อะไรวันเนี้ย
มึงไปนับที นับแล้วนับอีก นับ เหรอ ซ้ำซากอยู่นั่นเอง
เออ ไม่เป็นไรเนี่ย ฉันเก็บไว้เอง เนี่ย เดี๋ยวก็โวยวายทุกคน เดี๋ยวพอรู้สึกตัวมาตังค์ในกระเป๋าหายไปไหน เดี๋ยวอีคนนี้เอาละ เป็นเรื่องละ สตังค์กูหาย เดี๋ยวนั่งร้องไห้แล้วนะไอ้คนเนี้ยนะ <laughs> ตอนนี้ไม่เอา ไม่มีปัญหา
นับได้ทวนถุยดิ
เออ ตอนนี้ไม่เอา ไม่สนใจนะ เดี๋ยวให้รู้สึกตัวอีกหน่อยก่อน สตังค์กูหาย เอาละอีกคำเนี่ย มีอีกเปล่าตังค์ในตะกร้าน่ะ
ฮะ
มีอีกไหมในตะกร้าน่ะ
ไม่มีแล้ว ดูดิ เออ
<coughs> โอ้โห ลูกอมเยอะนะ
นี่
โอ้โห
นี่ ไม่มีแล้วสตังค์อะ มีแค่นั้นแหละ
เออ โอ้โห ที่คาดผมก็สวย
อีนี่กระดาษ พวกกระดาษ
ผมก็ยาวแก้วเนี่ย
มีแค่นั้นแหละ ตัดผมได้แก้ว สตังค์นะ นี่ดูให้ถ้วนทีเสีย
เออ ไม่มีแล้วนะ